เจอกันอีกครั้งนะครับ ยี่สิบสอง นะครับ กรกฎาคมการแข่งขัน Audi One Make Race นะครับ ทางตรงนะครับ สี่สิบสี่ เมตรนะครับ มาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ
แรงครับพี่ยกล้อ
เชิญครับ มาแล้วครับ โอ้โห มาดีครับ
ผมนิวไดเมนชั่นนะครับ ได้ที่หนึ่งในรุ่นทางตรงนะครับ ด้วยเวลา สองจุดเก้าสอง ครับ
รุ่นที่สองนะครับ จี ที Battle ไปครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ ระวังไปครับ
นี้ใจเย็นนะนะโค้งนี้ใจเย็น
รถสองออกตัวนี่กระจกขึ้นเลย
เรียกความเนียนที เบาเบา
วางไปครับ
ไปแวะหาใครกันแน่
รอบชิงชนะเลิศนะครับ รถสามคันไปเช็คสนามไข่แว่นนี่ลินธรรมไปครับ สามรอบสนามนะครับ สามรอบสนาม งานำอยู่นะครับ ตามด้วย รอบสองครับเอ็กซิเดนนะครับ รอบสามหนึ่งสองสาม
นาวเวฟพาวเวอร์ครับ วันนี้ได้ที่หนึ่งรุ่น จี ที Battle
จี ที สองรอบสนามนะครับ จับเวลานะครับเซนเซอร์เราพร้อมแล้วนะครับ
ลองช่างเยอะเหลือเกิน
ไม่เหมือนแบท สามหกหกศูนย์
เดี๋ยวเขาบอกไก่จานนึงเอ้า
รุ่นที่สี่นะครับ รถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตาเพชร โอ้โห รุ่นที่ห้านะครับบิ๊กฟูดนะครับ ความแรงความหนืดของยาง ต่อไปเป็นการมอบรางวัลนะครับ สำหรับรุ่นบิ๊กฟูดนะครับ รุ่นขับสี่นะครับ รุ่นซุปเปอร์คาร์ น้องนิวนะครับไดเมนชั่นนะครับ ด้วยเวลา สองจุดเก้าสอง นะครับ